เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะผมผมมาล็อกเกอร์ สวัสดีทุกคนนะผมผมเคียวกุ้งนะอยู่ใน Minecraft Lucky Block Mystical เนี่ยกูจะโดนดราม่าป่ะวะ
ไม่รู้ แต่บอกไว้ก่อนนะผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้พูดอะไรเลย
เดี๋ยว
มันเปิดออกมันเอง
มาเตรียมมึงไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นแล้วมึงจะกล่าวหากูไม่ได้เพราะกูว่าไม่มี
โอ้ จะบ้าแล้วโคตรแย่เลย โอเคครับ ก็นี่นะครับเราเปิด Lucky Block เช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับเราเปิด Lucky Block ใหม่กันนะครับ จริง ๆ มันก็มันมาได้สักพักแล้วแหละ ประมาณวันที่ สิบเอ็ด เดือนหน้า เออ ใช่มาได้เดือนละ
เนอะ สิบเอ็ดเดือนหน้า
อืม ใช่ เอ้ย <laughs> เดือนที่แล้ว จริงๆตอนแรกอะคือผมจะเปิด Lucky Block นี้ตั้งแต่มันมาใหม่แต่ว่าทีเนี้ยเหมือนแบบของมันยังน้อยอยู่ไงเออมันก็ยังน้อยอยู่ดีแหละก็เหลือว่าแปลเป็นภาษาไทยว่า
สรุปมันก็น้อยแหละ
Lucky Block ลึกลับนั่นเองโอเคนะวันนี้นะครับเราก็มาสู้กับ Lucky Block กันเอง ซึ่งมีน้องคนนึงนะครับถ้าเขาบอกในเฟซอ่าประมาณ สองสาม รอบแล้วแหละโอเคก็เลยจัดไปนะครับอยากให้สู้กับ Lucky Block ก็ได้เลยนี่ก็จะเป็นหน้าตา Lucky Block นะครับอื้อหือเอาจริงคือสวยมากนะแบบกล่อง Lucky Block นี่คือเราสร้างกันประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะครับเพราะว่าเราลีลากันเองนะครับมา
เอ้ยประเพณี
เออลืมอ่ะ ทำทำไมก็ไม่รู้โอเคห
อ่ะอ่ะสามเอา
นึ่ง สองสาม
หนึ่ง
ว้ายกูตกใจหมดอันนี้ตกใจจริงนะเนี่ยวิบอลมันได้ดาบอ่ะ
อุ้ย
กล่องกู กล่องเราอ่ะปึ๊บ
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเชื่อ
โอ้ยค้าง
เฮ้ยค้าง
อ๋อหัวไหนไม่ได้หัวเหรอ อุ้ยอู้น่ารัก <laughs> โอเค ไอชิบหายมาต่อไปเนื้อหมูจบแล้ว
เฮ้ยได้ดาบอีกแล้วโอ้โหได้ดาบแล้วโอ้โหเย็ดแค่
ยังไม่ได้ดาบเลยดาบเลยแล้วเนี่ยโอ้โหดาบใหม่ก็เหรอ โอ้ดูดาบ อุ้ย มันในนั่นน่ะมันโอ้โหบางทีเอฟเฟกต์มาเยอะไปนะใช่ดาบเดียวกันไหม
ไม่คนละดาบ
ไม่ใช่ หูตีแล้วเนื้อวัว drop เยอะมากมันแหลกแล้วมึงรู้ไหมเนี่ย โอ้โหโคตรเยอะ
เก็บด้วยเก็บทิ้งเลยเก็บทิ้งนะครับเก็บทิ้งนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเก็บให้ครับโคตรเยอะเลยครับโอ้โห เอาเก็บแล้วก็ทิ้งเก็บทำไมวะเนี่ยเอ้ย
อุ้ย one shot one kill
โอ้โหของมันโหดไปแล้วเนี่ยโอเคมาต่อไป อะไรอ่ะ
โอ้เดีย
โอ้ หัวอะไรอ่ะ ไหนลองใส่ดูเออบอยมันคือตัวอะไรบอยรู้ไหม <laughs> มันคือตัวอะไร
หน้าเหมือนหน้าเหมือนออกเลย
ออกไหน
ยักษ์อะยักษ์อะ
อ๋อ
ไม่ใช่ออกเดี๋ยวเชื่ออะไรสักอย่างหรือออกมา
โอเคอะต่อไป เอ้าว่างเปล่าอ๋อ diamond เดี๋ยว ถ้าเราโชคดีเราถ้าเราโชคร้ายมาเดี๋ยวค่อยไปขุด diamond นะครับ อะไรอ่ะ
โอ้แย่ว่ะครับ
วิดาบเดียวกับบอยทำไมแต่ละดาบมันเอฟเฟกต์เยอะจังเลยวะเนี่ยคือแบบเยอะมากเลยอ๋อหัว unbreaking ด้วยเนี่ยโอเคเยี่ยมเลย บอกเลยบอยตีไงก่อก็ไม่แตกโอ้ยขนแกะมาครับกล่องต่อไป
ตอนนี้เหลือสามสิบกล่องแล้วนะ
เหรอเร็วจังก็ว่าทำไมได้ของเดียวนี่ไงได้เกาะมาแล้ว
หยอก
โหแต่ว่าเกาะนี่มันแตกได้อะไม่ใส่แล้วกันเดี๋ยวมีคนแถวนี้ตีมันชอบตีนะครับมือมันวอน
ใช่อักเนื้อ
กางเกง โหเหมือนเราจะเป็นยักษ์เลยอะมันแบบชุดเกาะยักษ์เลยเพราะมันเป็นสีเขียว
เนี่ย กูครบละขาดแค่หัว
โอ้โหนั่นไงหัวใส่อยู่ หัวสลาม beacon
ชุบ
damage ไม่มี <laughs> มันก็ต้องไม่มีอยู่แล้วอุ้ยบอยหัวอะไรอ่ะอันนี้เหมือนตัวอะไร
มังกือเลยวะ
เอออันนี้เหมือนมังกรใช่ใช่
ไม่ต้อง ไม่มังกรต้องมีหุเขาอ่ะ
ไหนลองใส่ดูเฮ้ย
มังกร
อู้มีฟันด้วย <laughs> ฟัน งับ
มีฟันด้วยวะ
อ้าว
อุ้ย
มันไม่ตายโอ้ยเราตายอุ้ยหัวจะแตกหัวมันแตกได้แย่แล้วถอดออกอย่างเร็วอะไร
ที ตีกู รอดาบตีกู
ตีทำไมโอ้ยอ้าว มันจะท้อนเหรอ
ไม่กูปัก
อ้าวเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปุ๊บ
ปึ๊บธนูอุ้ย
โอ้โหได้แต่ของกากาก
บอได้ธนูมายังอ่ะ
ฮะ
นี่ได้ธนูมาแล้วปึ๊บธนูกากโอ้โหกากมาก
เออกาก
มันไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะมันแค่ยิงเฉยๆอ่ะแต่สามารถยิงได้หกพันนัดนะครับเอ้ยหกพันครั้ง
ใช่ กูเก็บของกูกูเก็บของไม่ได้ทีเก็บให้หน่อย
อู้ ไหน
<laughs> เหมือนกูไม่มีตัวตนบนโลกวันนี้อีกแล้ว
อ้าว อ้าว เอาละครับกลับมากันอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้ก็พี่บอยได้แบบตัวบั๊กตายไปแล้วแล้วตอนนี้เรามาแก้ได้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเราจะใส่ชุดเกราะตีกันนะอย่าเพิ่งตีกันค่อยไปตีกันต่อสู้นะครับโอเคเข้าใจนะบอย <laughs> โอเคมาเปิดต่อแล้ว
เข้าใจครับ
เอ่อ ฮะ
เข้าใจครับแต่ว่ามึงเอาของกูคืนมาได้ไหมอะครับของหายหมดเลย
เออดีมาก <laughs> ก็เปิดไปสิครับก็ไม่ได้ก็แพ้ไปแล้วแหละครับแค่นั้นแหละครับ <laughs> หัวสลามบอยหายไปเลยเฮ้ยชุดอะไรอ่ะ
แย่ว่ะ นิสัยไม่ดีมิสเตอร์ทีคุงนิสั้ยไม่ดี
โอ ใส่แล้วแบบ อู้โอ้โหนึกว่าอ้าวนี่ไงได้หัวคืนละ อย่านะอย่านะ <laughs> อย่านะเดี๋ยวตายเดี๋ยวบั๊กอีกน้องหมูโอ้โคตรเยอะเลย อันนี้เสี่ยงโชคผมว่าต้องได้เพชร
ว้าว
โอ้ เออว่ะเรามาลองบวกกันดีกว่ามาบอย
บวกเหรอมึงเก่าเหรอ
ไอ้คนละบวก
<laughs>
<laughs> แมวบอยเหรอน่ารักจัง น่ารักกันบอยเลย
เอ้ย พูดอย่างนี้เราหวั่นไหวนะ
<laughs> ทำไมไม่ทำแบบไอ้อีกแล้วไอ้
เออ จะทำแต่เด็กบอกเป็นตุ๊ด <laughs> อ่ะทำก็ได้
<laughs> โอเคมาบวกก่อนมาบวกกี่ไปกี่กล่องวะเนี่ยไม่ได้นับโอเคมามาดูกล่องบวกกันดีกว่า
กูเปิดได้แต่รองเท้าอ่ะเปิดรองเท้ากูได้คู่แล้วเออได้เสื้อแล้ว
โอ้โห เอ้ยพูดปุ๊บได้รองเท้าปั๊บเลย นี่ใส่รองเท้าพร้อมแถมกางเกงหนึ่ง โอเคโอ้ยเดี๋ยวมันบั๊กอ่ะ ไม่อยากใส่ครบเซตเดี๋ยวบั๊กอีกนะครับ
กระจอก อุ้ยได้ดาบแล้ว infinity
เอ๊ะดาบ infinity เหรอ อันนี้เป็นก่อทองก่อทองอย่างกากเฮ้ยจะเข้าแล้วใส่กับชุดเรามาก
ไหนไหนกลับมาฉัน เพกัสโต
อะไรเหรอ
ยิง
บอยถอดชุดก่อนดิเดี๋ยวเงาเงาไปตี เฮ้ยทำไมชุดเกราะมันใส่แล้วมันแบบ slowness ด้วยวะหรือเพราะว่าชุดเกราะมันหนัก เอ้ย <laughs> เข้าตัวไปเฉยเลยไม่คืนเหรอ
กระจอก
เอ้ยกระจอกจริงไอ้ก่อนนี่ไม่กระจอกจริง มาต่อไป อันนี้เป็นกางเกงม่วงนะครับ ผมคิดว่า ของสีม่วงเนี่ยน่าจะดีสุดนะเพราะว่ามันเป็นของ Lucky Block อ่ะ คิดว่านะ
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
ก็ Lucky Block มันสีม่วงอ่ะ
รู้ได้ไงหืมไม่
เดาอะมาจากประสบการณ์ที่แบบเล่น Lucky Block แบบ ห้าพันกว่าคลิป รอเล่นรอเล่นยังไม่ถึงเฮ้ยดาบไหม โอ้โหดาบแต่ละดาบไม่คือแบบ damage แบบจัดเต็มมากนะครับ
ดรานะดราเมจนะดรา
เอ่อ damage สุดยอดมากก่อทองละอาบริจาคก่อทอง ไม่ถอดชุดก่อบอย อันนี้ดาบเดียวกันเลยถอดชุดก่อดิจะได้ตีกันได้อย่างนี้ยังไงล่ะ <laughs> อุ้ยหัว creeper อีกแล้วปึ๊บไก่ lucky chicken เพื่ออะไรวะไม่มีอะไรเลย อะไรเอ้ย <laughs> รู้นะรู้นะ อันนี้ไก่
แกมัน ขยะ
อ๋อบอยขยะก็ไม่บอก อ่าน
เออ
ก่อม่วงอีกแล้วเนี่ยก่อม่วงมันดีจริง เอ๊ะเมื่อกี้เพิ่งพูดว่าก่อม่วงดีแต่ว่าหัวนี้มันแตกได้นี่หว่าไอหัวมังกรเนี่ย เออ สรุปมาไหนดีกว่าวะเนี่ยอาจจะกากแค่หัว
จริงๆผมจริงๆจริงๆผมได้กางเกงนั่นแหละกางเกงม่วง
อุ้ยโอ้
จาก
อันนี้ตัวอะไรนะ
Ender แมว
Silver Ender เหรอ Silver Ender Silver Ender
เซล Silver Ender Evolution Ender
มันคือตัวอะไรวะจำไม่ได้นะครับ อันนี้อะไรอ่ะไม่ drop อะไร
กูได้ดาบได้ดาบ infinity สองอันแล้วอ่ะ
อุปกรณ์หิน เฮ้ยได้เสื้อกรอบม่วง
เออ
อ๋อได้แล้วดีกว่า
เหลือกี่กล่องอ่ะที
สามหก
โอเค
ดาบ lucky damage สิบว้าวกาก
ว้าว
เบ็ดตกปลา
กระจอก ได้แต่บล็อก
ทำไมตกบอยไม่ได้อ่ะ
พอดีเราไม่ใช่คนตกง่ายขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่จะจับเราต้องจับด้วยเหยื่อที่แพงกว่านี้เอาเงินเอาเงินมาจบมาจับกู
โอเค
<laughs>
อันนี้เป็นโอ้ใส่แล้ว slow เลยนะครับเนี่ย มาต่อไป
โอ้ย เกาะสีเขียวที่
เออเกาะเขียวเหมือนกัน
เกาะสีเขียวเขาบอกว่าของด
เออ เหมือนมันจะเป็นพวกเกาะมันจะเป็นตีมังกรป่ะรู้สึก
ี โฮลี่จิต
น่าจะใช่นะน่าจะเป็นตีมังกร
มังกรมังกรอะไรเป็นออกปะ
ฮะ
ออกนี่เป็นมังกรเหรอ
ออกอะไรมังกรออกอะไรอุ้ยของบอย ดูดิได้หัวสลามแล้วออกอะไรวะงง
ออกอะ ไอออก หัวที่มึงใส่อะ
อ๋อทำไม
นั่นอะออกมันเป็นมังกรเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ตัวบักเลย <laughs> เอาละครับทุกคนกลับมากันในรอบที่สองเอ้ยรอบที่สามหรือรอบที่สองปะก็ผมบอกเลยว่าผมจะไม่เปิด
สองสอง
lucky block นี่อีกแล้วนะครับนี่จะเป็นนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะเปิด lucky block นี้นะครับและพอผมกลับมาเปิด lucky block นี้ทุกคนจะบอกว่าอ้าวพี่ลืมเหรอว่าพี่บอกว่าจะไม่เปิด lucky block นี้อีกแล้วโอเคดาบก็ที่เสกมันก็จะเป็นดาบ damage ยี่สิบหกนะครับแต่ถ้าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้เอ่ออะไรนะ
วู้ ได้แบบ infinity แล้วนะ
เออถ้ามันไม่ได้พวกแบบ damage เยอะผมจะไปนั่งเปิดเอานะครับโอเคเรามาเปิดต่อดีกว่ามารีบๆเปิดแล้วกันเนาะ โอ้ยอันนี้เปิดมาโชคร้ายเลย
เรา เราเราเราควรเราควรทำตั้งนานเลย
เออนี่ไงได้คืนแล้วนี่ไงดาบ damage เยอะๆทิ้งดาบนี้ไปเลยมือบอลเยียเราเนี่ยฮะเดี๋ยวถอดชุดเกราะก่อน
อะไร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 
ยิงจริงๆปกติเราก็ชอบตีกันอยู่แล้วนะครับก็ก็ไม่แปลกอะ
อะไรอะไรอะไร
<laughs> แต่เมื่อกี้ตอนที่บอยตีผมบอยบอกว่าจริงๆรู้อยู่แล้วว่าถ้าตีแบบมันจะแบบยังไงนะกายตายปักแต่ก็ยังตีเพื่อความสนุกดูมันพูด
ไม่ ไม่มีหลักไม่มีหลักฐานคุณ
ดูมันพูด
คุณกล่าวหา
เอ้ยโอเคได้ชุดเกราะมาคืนแล้วอ่าได้มันเดียว
ทุกคนอย่าไปเชื่อมันนะครับมันกล่าวหา
<laughs> จ้าจ้า กรอบรูป เอ้ยยังไม่เคยได้นี่เลยอันนี้เป็นรองเท้าแน่ๆอ้าวเป็นหมวก คือเหมือนอ๋อนี่มันคือหนวดนี่หว่ามีหนวดด้วย
พี่พี่ที่พี่พี่มาหน่อยสิ
ทำไมว้ายอ้าย อ้าย
บักเลย
<laughs> พอแล้วมึงไม่ต้องเปิดแล้วมึงรอกูเปิดนี่แหละ มึ <laughs> งรอดูกูเปิดนั่นแหละ จะใส่ชุดก่อนทำไมอะบอย พอพอพอบอยช่วยเราเปิดหน่อยดิบอย
นั่นน่ะ
อ้าวของเรานี่มาเดี๋ยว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 เราไปเก็บไว้เดี๋ยวเราไปเก็บไว้
กูว่า
ขอบคุณนะ โอ
เอาเอาไปเอาไปเอาไปเพราะไงมึงเพราะไงมึงก็ฆ่ากูไม่ได้อยู่แล้ว
้ อ้าย ไม่เป็นไร อันนี้ได้เป็นหัวมานะครับ
จะดูกู
อะไรอะรองเท้า
กางเกงโอ้แม่ของพวกนี้มันจะ
อุ้ยธนู
โอ้รองเท้า
สนุกจังเลยอุ้ยดาบ
ได้แต่ของดีๆไอ้เหี้ย
อ้ายของหายหมดเลย โอ้โห ตอนพอแบบตอนบอยบักบอยได้ของดีจริงนะไม่เถียงโอ้โหโดนฟ้าผ่าตายจบแล้ว
เอาเอาได้แล้ว potion
โอ้ยแหลกแหลก อันนี้เป็น ทีเอ็น
อ่าหมด
ที
เอาเกมหมดละ
โอเคมาหกกล่องสุดท้าย เอายิกพีเอามาทำไมวะเนี่ยเอ้ย อ๋อ มาหาดิเหงาจังเลย
ไม่เห็นบอสด้วย แล้วแล้วฆ่าตัวไม่เห็นบอสแล้วฆ่าตัวตายไม่ได้อ๋อ
ก็ยัง ยังไม่ได้เสกบอส ยังไม่ได้เสกบอสโอเคอันนี้เป็น เอ บี ซี โอเคครับหมดแล้วเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับบอสเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้เราก็เปิด Lucky Block เสร็จแล้วนะครับก็ก่อนที่เราจะไปสู้กันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์พวกเราสองคะแนนผมส่วนช่องบอยคณิตแชมป์เหมือนเดิมเนาะแต่ก่อนเราจะไปสู้กันเนี่ยบอยอย่าเพิ่งตีบอสนะลองให้บอสแบบลองปาประสิทธิภาพก่อนว่าบอสมันจะโหดแค่ไหนกันนะครับพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคลองยิงธนูนี่ก่อนอ๋อเป็นธนูธรรมดาโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปสู้กับ Lucky Block กันเลยอย่าเพิ่งตีนะคือจะดูก่อนว่ามันจะปายังไง
ได้ได้ได้
มาเอาธนูยิงโอ้ยังไงครับไม่เห็นเราเหรอเนี่ย
มันบักเหรอไม่กูอาจจะบอสอาจจะมาเล็งกูก็ได้เลย
ฮัลโหลบอส อ้าวบอส อ้าวกูเป็น game mode หนึ่งอยู่ <laughs> โอเคว้า
โอ้
ยอ้าว อ้าวไม่ปาเดี๋ยวเดี๋ยวลืมปรับให้มันปานะครับโอเคมาครับทุกคนตอนนี้บอสก็สามารถปา lucky block ระเบิดได้นะครับผมไหนบอยลองเข้าไปที่บอย
มันไม่สนใจกูกูล่องหนอยู่
ไหนเราเลือกเข้าไปดิไม่สนใจบอยจริงอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองให้มันปาดูนะครับประสิทธิภาพของ lucky block โอ้เขาปา lucky block ออกมาสิบลูกนะครับผมเป็นยังไงครับมางั้นเริ่มสู้กันเลยดีกว่า
ไงลูกน้องลูกน้อง ลูกน้องเว้ยอะ
โอ้ยโอ้โห
โอ้อาแหลกแหลก
พลังมันร้ายแรงมาก ต้องจัดการอย่า อ้าววาร์ปกลับไปเฉย เอออู้กระเด็นไปไกลมาก
อ้าวหาย
มันมันกระเด็นไปไกลไง
มันกระเด็นทะลุเลยแหละ
<laughs> บอยช่วยตีหน่อยดิ
กูได้ดาบเหล็กดาบเมทหกนะนะ
<laughs> มันไม่ตายบอสจะตีดอกกูตายกูตายกูตาย
นี่อยู่ ยา
ทำไมบอสมันเอาดาบตีเราไม่ตายแต่ทำไมบอสมันฆ่ากูตายวะเนี่ย เดี๋ยวเปิด
เดี๋ยว
barrier ตรงนี้แหละ ไอ้บอสอ้า
เอาไปฉากมาแล้ว
กูจะตายอีกแล้ว เออ
มึงไปมึงไปเอาดาบจะเป็น infinity ตีมานะ
กูไม่มี
ดาบที่มึงโดนไปอ่ะ
ไม่มี ยอมยอมยอมกูยอมคือผมซื้อบอสไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมลองตีก่อนนะ เนี่ยมันมันเข้าบ้างไหมเนี่ยดูเลือดมันสิมาเปิดเลือดแล้วอะ มึงเห็นแถบเลือดข้างบนไหม
ไม่เห็น
แถบเลือดมันบั๊กก็คือจริงๆมันตายไปนานนะแต่ว่ามันตายบั๊กเว้ย
ช่วยเอาแล้วชนะ
เนี่ยคือทุกคนหลอดเลือดมันหายแต่มันยังไม่ตายก็คือมันบั๊กนะครับโอเคครับก็คลิปนี้นะจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะเปิด
กูก็
Lucky Block Mystical กันนะครับ
อาจจะไม่มีการต่อสู้เห็นนะแต่ว่าผมชนะถ้าสู้อ่ะจริง
ใช่ การต่อสู้ก็แน่นอนครับว่า <laughs> บอยเป็นอมตะครับผมก็ถือว่าเราเสมอไปแล้วกันเนาะ
ไม่เอาไม่เอาผมชนะผมชนะ
ไม่มึงเสมอ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราส่งกันได้บอกใจทุกท่านก็ ถ้าใครชอบคลิป
โอ้ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เราสอบกันได้ผมใช้เวลาก็จะรีบแชร์เหมือนเดิมเนาะโอเคครับไว้เจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อย